สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีค่ะ โดยการที่เรานั่งรถไฟมานะคะ เราขึ้นต้นทางที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นรถไฟธรรมดานะคะ แล้วก็มาวันธรรมดาด้วย เราขึ้นขบวนตอนเช้าประมาณ 7:30 ชั้น 3 ราคา 50 บาท เราใช้ระยะเวลาในการเดินทาง 2 ชั่วโมง ก็มาถึงที่สถานีรถไฟลพบุรีแล้วนะคะ นั่งสบายๆเลยค่ะ เมื่อเราลงรถไฟแล้วฝั่งตรงข้ามกับสถานีรถไฟจุดแรกที่เราจะไปก็คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตรงนี้ค่าเข้าชมคนไทย 10 บาท เปิดตอนเช้า 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ปิดวันจันทร์กับวันอังคารค่ะ วัดแห่งนี้เป็นวัดร้างในปัจจุบันเป็นโบราณสถานนะคะ ตั้งอยู่กลางเมืองลพบุรี ซึ่งอดีตเคยเป็นเมืองเก่าสมัยทวาราวดี สร้างขึ้นก่อนที่จะสถาปนากรุงศรีอยุธยา 100 ปี แต่ว่าสร้างในสมัยใดเนี่ยไม่ปรากฏหลักฐาน แต่ได้สร้างมาหลายยุคหลายสมัย จึงมีศิลปะหลายรูปแบบตั้งแต่ทวาราวดี ขอม ละโว้ แล้วก็ผสมด้วยตะวันตก ครั้งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้ทรงสร้างวิหารหลังใหญ่ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ เมื่อเราได้เข้ามาภายในพระวิหารนะคะ จะพบกับพระประธาน ซึ่งเป็นพระใหม่นำมาประดิษฐานไว้เมื่อพ.ศ. 2563 สร้างโดยชาวลพบุรีและผู้มีจิตศรัทธา พุทธลักษณะจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ปางสมาธิ ศิลปะเขมรแบบบายน นามว่าพระพุทธลวบุรารักษ์ แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงปกปักรักษาชาวเมืองลพบุรี โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกค่ะ เมื่อเรากราบพระประธานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้เดินออกมาจากทางด้านหลังขององค์พระประธานนะคะ ออกมานี่ก็มองซ้ายมองขวาตะลึงมากเลยเพราะกว้างมาก แล้วเราก็เลยเดินออกมาข้างล่างตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็คือ น่าจะเป็นพระอุโบสถขนาดย่อมนะคะ เราก็ได้เดินเข้าไปดูภายในว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีพระน่าจะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถนะคะ ในสมัยอดีตค่ะ ก็จะเหลือแต่ฐานขององค์พระพุทธรูปเท่านั้นนะคะ ส่วนด้านข้างของพระอุโบสถหลังขนาดย่อมนี้นะคะ ตรงนี้จะเหลือเฉพาะฐาน น่าจะเป็นในกลุ่มของเจดีย์รายที่อยู่ข้างๆพระอุโบสถค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆเดินลัดเลาะข้างกำแพงของพระวิหารหลวง ออกไปทางด้านหลังของพระวิหารหลวงนะคะ เราจะไปดูพระปรางที่เป็นพระปรางองค์ประธานของวัด ซึ่งตั้งอยู่โดดเด่นองค์เดียวอยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็เป็นพระปรางองค์ที่ใหญ่ที่สุดในลพบุรี เป็นศิลปะเขมรนะ น่าจะสร้างในสมัยของขอมเรืองอำนาจ แต่ว่าได้รับการซ่อมแซมมาในหลายยุคหลายสมัยจนถึงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่เดิมทีพระปรางองค์นี้บรรจุพระพุทธรูปที่ขึ้นชื่อจำนวนมากของจังหวัดลพบุรีค่ะ บริเวณใกล้เคียงกับพระปรางองค์ประธานนะคะ เราจะเห็นวิหารหลังเล็กๆอยู่ก็คือเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธไสยญาติค่ะ เพื่อนๆมาก็ลองหาให้เจอนะคะ เราได้เดินชมภายในบริเวณวัดแล้ว นอกจากที่จะมี พระวิหารหลวง เจดีย์ประธาน แล้วก็ยังมีเจดีย์ต่างๆอีกหลายองค์อยู่ภายในพื้นที่ของวัด แล้วก็โดยรอบกำแพงวัดนะคะ มีทั้งเจดีย์รูปทรงที่แตกต่างกันไป แล้วก็ในส่วนที่เราเดินชมภายในบริเวณของตรงวัดเนี่ย แล้วเขาเรียกว่าเขตพุทธาวาส มีเนื้อที่ทั้งหมด 20 ไร่นะคะ จริงๆแล้วมีเขตสังฆาวาสด้วย แต่ว่าเขตสังฆาวาสเนี่ย ถูกบุกรุกสร้างบ้านเรือนไปหมดแล้วนะคะ ตรงนี้ถือว่ากว้างมากเลย รอบๆวัดเนี่ยจะมีถนนตัดผ่าน ด้านหลังของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุตรงนี้เราสามารถที่จะเดินทะลุออกไปที่วังนารายณ์ได้นะคะ ห่างกันเพียงแค่100 เมตรเองค่ะ เมื่อเราได้เดินดูเดินชมรอบๆบริเวณของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าสภาพความสมบูรณ์ของที่เนี่ยยังสมบูรณ์อยู่มากเลยนะคะ ยังเห็นเป็นตัวเจดีย์ตัวปรางแล้วก็ตัวอาคารถึงแม้ว่าหลังคาจะพังทลายลงมา แต่สำหรับของในเรื่องขององค์พระเจดีย์เนี่ยเราจะเห็นความสมบูรณ์อยู่มาก แล้วก็มีลักษณะของเจดีย์ที่แตกต่างกันออกไปไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราได้พาเพื่อนๆมาเดินชมที่วัดพระศรีมหาธาตุของจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอดีตที่เคยยิ่งใหญ่ ปัจจุบันเราจะเห็นเป็นเพียงซากปรักหักพังไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังคงเหลือความงดงาม และก็ทรงคุณค่าให้เราได้เห็น ถือว่าเป็นอารยธรรมโบราณของเมืองละโว้ เป็นมรดกทรงคุณค่า ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์หนึ่งของลพบุรีได้เลยนะคะเพื่อนๆ และอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าถ้าเรามาเดินในส่วนของตรงนี้ในบริเวณนี้เนี่ยไม่มีลิงแม้แต่ตัวเดียวมากวนใจเลยนะคะ เดินได้สบายใจถ่ายรูปได้สวยงามเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วมีความสนใจแนะนำเลยนะคะ มาเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับก็ได้ค่ะ โดยสารรถไฟสะดวกสบายมากเลยนะคะ เพราะว่าภายในบริเวณใกล้เคียงกันมีแหล่งโบราณสถานให้ท่องเที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ ไม่เสียเวลาเลย แล้วขากลับเราก็สามารถขึ้นรถไฟกลับได้ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Aomy วาไรตี้ ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย